จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณของเราขอแนะนำตัวเดียวเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นการคำนวณเดินล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรนะคะท่านผู้ชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นี้นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำตัวเดียวเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับสูตรของเรานะคะท่านผู้ชมเอาตำแหน่งของหลักพันนะคะบวกหลัก10บนบวกหลัก10ครั้งที่2 2ครั้งนะคะท่านผู้ชม เป็นแนวทางใหม่นะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักพันนะคะเลข2 2บวก6ได้8 8บวก7 15 15บวก7นะคะ22 22ในเลขเด่น2นะคะ จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก82สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมตัวเดียวเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นได้2นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมาออก82เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณของเราในงวดนี้เลข2นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวใน รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออกมาแล้ว82นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะหลักพันเลข7 7บวก5 12 12บวก3 15 15บวก3 18 18ได้เลขเด่น8นะคะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก83สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียวเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเด่นเลข8นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมาออก83เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณตัวเดียวเดินล่างในงวดนี้ของเรานะคะท่านผู้ชมเลขเด่นเลข8นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออกมาแล้ว83นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมหลักพันเลข9 9บวก3นะคะ12 12บวก2 14 14บวก2นะคะ16 16ได้เลขเด่น6นะคะ สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก36สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียวเดินล่างในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมคำนวณได้เลขเด่นเลข6นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมาออก36เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เลข6นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก36 เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักพันนะคะเลข9 9บวก6 15 15บวก7 22 22บวก7นะคะ29 29ได้เลขเด่น9นะคะ สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก92สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียวเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเด่นเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ92เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เลข9นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออกมาแล้วนะคะ92นะคะท่านผู้ชม92นี้คืองวดประจำวันที่17มกราคมที่ผ่านมานะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานี้คืองวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565นะคะท่านผู้ชมการคำนวณของเรานะคะตัวเดียวเดินล่างนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ หลักพันนะคะเลข0 0บวก5ได้5 5บวก8 13 13บวก8นะคะ21 21ได้เลขเด่น1นะคะท่านผู้ชม เลข1นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะตัวเดียวเดินล่างนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข1นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับตัวเดียวเดินล่างในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข1นะคะท่านผู้ชมเลข1นะคะจะมาหรือไม่นะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นกันนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ